สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่รับชมอยู่ บ่ว่าจะเป็นทางประเทศนอกนะครับเนาะ ประเทศไทยแน่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาสวนคือเก่าครับพี่น้อง ต่อจากไอ้หาหน่อไม้ซอดครับ กลับมาเบิ่งสวนมันครับ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งสวนมันก่อน ก่อนสิกลับจักหน่อยครับ อันนี้ยางน้อยครับพี่น้อง แม่ยายเพิ่นมาปลูกยางไว้ครับนี่ ในร่องสวนยางเก่าครับ ก่อนหน้านี้ก็ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกผลไม้ครับ เป็นบักเงาะเนาะ มันบ่ออกครับพี่น้อง ต้นยางกำลังสอดครับพี่น้อง กำลังป่งเนาะ อันนี้เป็นมันสำปะหลังครับพี่น้อง น่าจะเป็นพันธุ์แขกดำเนาะ เอามาปลูกครับพี่น้อง มันตายครับพี่น้อง บัดนี้ก็เลยเอานี่ครับ ยางพารามาใส่แทนครับ ไถออกเนาะ เอารถกระของนี่นะครับมาไถนะครับ ยายก็มาปลูกยางใส่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือกันครับพี่น้อง ร่องนี้ก็จะปลูกมันสำปะหลังคือกันครับ บัดนี้มันแล้งเนาะ ช่วงเมษานะครับ แล้งยาวเลย บัดนี้ก็บ่เกิดครับ เกิดเป็นก็เป็นหย่อมเป็นหย่อมเนาะ ก็เลยเอายางมาใส่ครับ หมดเลยครับนี่ แถวนี้ก็จะมีผลไม้ครับ เป็นหมากต้องนะครับ กับบักเงาะเนาะ นี่ครับ ต้นใหญ่ละ ที่แรกโละยางออกก็ปลูกผลไม้ครับ มันบ่ได้ผล แต่ว่าก็มีรอดอยู่บ่กี่ต้นนะครับ ลงทุนไปหลายหมื่นอยู่ อันนี้เป็นมันสำปะหลังครับ ที่มันบ่ตายเนาะ ก็จ่งไว้คือเก่าครับนี่ อันนี้ก็เป็นร่องยางร่องหนึ่งนะครับ ตรงร่องกลางมันเนาะ ก็ปลูกเป็นมันพันธุ์อีเหลืองน้อยครับพี่น้อง เอามาจากเพจลูกอีสานเพิ่นเนาะ สั่งมาครับพี่น้อง นี่ครับ อีเหลืองน้อยครับพี่น้อง ต้นบ่ใหญ่เด้ครับพี่น้อง บางคนก็ว่าพันธุ์น้องแบมว่าซั่นนะครับ แล้วแต่หม่องสิเอิ้นเนาะ บางหม่องเขาเจ้าก็เอิ้นพันธุ์อีเหลือง บางหม่องก็พันธุ์ระยอง เนี่ย ระยอง 4 บ่นะครับ บางคนก็เอิ้นน้องแบมนะครับ โอ้ ลุงมาตัดหญ้าครับเนี่ย นี่ครับ เป็นอีเหลืองน้อยเด้อครับเด้อ แขกดำผมโละออกครับ อันนี้ก็พันธุ์อีเหลืองน้อยครับ งามครับแถวนี้ แต่หญ้าหลายจักหน่อย ก็มาเอาหญ้าไปรอบนึงนะครับพี่น้อง อันนี้พันธุ์มันเป็น บ่รู้พันธุ์มันอีหยังครับ เอานำเขาเจ้านะครับ ไทบ้านนี่แหละ เอามาแซมครับ สูงอีหลีครับพี่น้อง บ่แน่ใจว่าจะมีหัวบ่นะครับ นี่ครับ สูงครับ อันนี้ก็ปลูกยางแซมครับ นี่ครับ สูงอีหลีครับพี่น้อง เบิ่ง เอามาปลูกทีหลังหมู่เด้ครับนี่ จักพันธุ์อีหยังครับ เป็นตาบ่มีหัวให้ อันนี้ก็เป็นสวนยางครับ อยู่สวนเทิงเนาะ ให้เขาเจ้ากรีดให้ครับพี่น้อง เจ้าของบ่มีเวลาดอก นี่ครับสวนยางสวนเทิงครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นก็ให้ลูกน้องเพิ่นมากรีดครับ ก่อนหน้านี้ก็กรีดเอาครับปีที่แล้ว สวนนี้ก็บ่ค่อยได้กรีดปานใดครับ ก็ปล่อยเลย ใส่แต่ปุ๋ยไว้ครับ เอาฝุ่นมาใส่เนาะ นี่เพิ่นให้ลูกน้องมากรีดครับ แม่บ้าน เจ้าของสวนนี่แหละครับนี่ มากรีดให้ครับสวนนี้ ป้าบัดนี้ เบิ่งสวนมันเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านเด้อบัดนี้ ผมว่าจะมาปลูกแตงโมอยู่ครับ ให้มันหวิดฝนจักหน่อยก่อน ฝนมันเร่งโพดครับ ก็ย้านหัวมันเน่าก็พองกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นยางนาครับนี่ ประมาณ 10 ต้นครับ ปลูกไว้ โอ้ มันแม่หญ้าก็พอหญ้าครับ พอแล้ว ปล่อยแล้วครับบัดนี้ เอาหญ้าไปรอบนึงนะครับ ก็จ้างคนนะครับ จ้างยายอยู่ข้างบ้านเอามาซอย ก็ของเอารถไถเข้าร่องครับนี่ ร่องมันกว้างอยู่ครับนี่ รถไถไถเลยครับ ร่องนี้ก็มีแถวเดียวครับนี่ เป็นมันสำปะหลังเนาะ อันนี้ผมจะปลูกแตงโมครับนี่ ที่ว่างๆไว้นี่ครับนี่ มาไถไว้แล้วรอบนึงครับ ฝนมันแฮงโพดก็เลยบ่ปลูกครับ เดี๋ยวจะมาไถอีกรอบนึง ร่องนี้ก็สิปลูกแตงโมคือกันครับนี่ ว่างๆนี่ครับ ซื้อพันธุ์แตงโมมาแล้ว เป็นซอนยาครับ ซอนยา อันนี้ก็จะปลูกแตงโมครับนี่ อันนี้ก็จะปลูกแตงโมคือกันครับพี่น้อง ไถไว้แล้วครับ ฝนมันแฮงเนาะ สวนข้างล่างก็ให้ลูกน้องเพิ่นมากรีดครับ เป็นลูกน้องแม่บ้านนะครับ ก็คนอยู่นำบ้านนี่แหละ ให้คนมากรีดให้ครับพี่น้อง ฝนตกครับพี่น้อง บ่ค่อยได้กรีดดอก รอมาเร่งเอายามหนาวพุ้นล่ะครับ ยางครับ พอได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับสวนยาง ไปบัดนี้พี่น้อง กลับบ้านครับบัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ